โอเคผมก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอไนท์อีกเช่นเคยนะผมเราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush เนาะวันนี้นะผมจะมาทำการรีวิวมัลโก้นะครับผมเป็นร่างวาโนะคุนิสายวิ่งสีเขียวเนาะก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับขอมานะครับให้ผมรีวิวให้หน่อยนะครับมัลโก้วาโนะใส่แว่นนะครับผม ก็ได้ผมวันนี้ผมมาทำให้แล้วนะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะ เราไปดูกันที่ trait และ skill ของตัวมัลโก้กันก่อนดีกว่าเนาะเพื่อที่ว่าตอนเราไปเล่นเราจะได้เข้าใจตัวละครเขามากขึ้น อ่ะโอเค ไปดูกันเลย ก็มาโก้ที่ผมจะรีวิวนะก็เป็นเลเวลร้อย boost สองเนาะรหัสหลักผมมีอยู่ ก็ trait ของมาโก้นะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยไอสี่ดาวเนี่ยให้มาห้า trait เนาะ trait แรกก็เป็น trait ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเลือดเหลือหนึ่งหรือก็คือกันตายนะผมมีกันตายรอบนึงเนาะ โอเค แล้วก็หลังเกิด skill สองครับจะไม่ล้มนะครับ แต่ไอจะจะไม่มึนงงแต่ล้มนะครับผมและยกเลิกสถานะผิดปกติที่ได้รับนะครับผมและทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูนะครับไร้ผลนะครับผม ส่วน trait ที่สามนะตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill ที่หนึ่งนะครับจะเพิ่ม cooldown การหลบหลีกของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเกจสมบัติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเขตที่ศัตรูก็คือถ้าเกิดเราดึงสมบัติที่เกจเขามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะดึงธงเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เมื่อโดนศัตรูที่อยู่ระหว่างพารามิเตอร์โจมตีจะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมและย่น cooldown ของ skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือโดนพวกเก็บ stack อะไอพวกที่มันสามารถ stack boost ได้อย่างเช่นอ่า boost damage boost defense boost speed อะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ต่อไปเป็น trait ของห้าดาวหรือแปดสิบเนาะ ไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มเมื่อเมื่อและและไม่โดนซัดปิวนะครับเมื่อตัวเองชิงสมบัติ หรือก็คือว่าอ่าจับธงแน่นนั่นเองที่เรารู้จักกันเรารู้จักกันในในชื่อของจับธงแน่นเนาะสำหรับ trait นี้ แล้วก็ trait ต่อไปย่นเวลา cooldown ของ skill สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตัวเองชิงสมบัติได้ ก็ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับผมสำหรับเมาโก้เนาะ มีจับธงแน่นด้วย จับธงจนตัวตายอ่ะ skill ที่หนึ่งของเมาโก้นะเป็นตาประทับฟีนิกซ์เนาะจะทำการพุ่งชนนะผมสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลนะและผลักศัตรูออกไป อีกทั้งยังมอบอีกทั้งยังมอบความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้และ knockback นะครับผมหลังจากนั้นหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัว ก็ skill พลังโจมตีร้อยเก้าพลังโจมตีสี่สามเจ็ดแล้วก็มี knockback cooldown ยี่สิบเอ็ดวิ ส่วน skill สองเป็น skill นกอมตะเนาะ skill นี้เป็น skill ที่ต้องกดค้างนะเราจะสามารถบินได้นานนะครับผม อ่า จะเป็นการ อ่าไหนวะ นี่พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้นะครับ อีกทั้งยัง อีกอีกทั้งระหว่างกดปุ่ม skill อยู่เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้และฟื้นฟูพลังชีวิตให้พรรคพวกเมื่อเราบินชนเพื่อนนะเราจะเราจะฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนเนาะ แต่จะไม่สามารถมอบความเสียหายอย่างต่อเนื่อง หรือฟื้นฟูให้ศัตรูหรือพรรคพวก คนเดิมในเวลาที่กำหนดได้ เมื่อปล่อยปุ่ม skill เมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนด การโจมตีจะหยุดลง ระหว่างกดปุ่ม skill ค้างไว้จะสามารถเคลื่อนที่ได้ ก็คือตอนบินนั่นเอง หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด ก็ประมาณนี้ skill พลังโจมตี สี่สามเจ็ด แล้วก็โจมตีต่อเนื่องสูงสุด สาม ครั้ง พลังฟื้นฟู สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ boost defense สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ cooldown สามสิบห้า วิ แต่ถ้าเกิดเราดึงธงเราจะได้ลด cooldown ของ skill สองนะ ก็จะใช้ได้บ่อยขึ้น ส่วนเหรียญเนี่ยเหรียญผมแนะนำใส่เป็นเหรียญสายวิ่งดีกว่า ขึ้นรูป นั่นน่ะสายเหรียญนั่นแหละ ไอเหรียญรอ เหรียญโดฟา เหรียญเบลแมนอะไรนั่นแหละ โอเค ไอด่านที่ผมจะเอาไปอ่ารีวิวในวันนี้ก็จะเป็น rank เนาะ rank ก็เพิ่งรีมาได้หนึ่งวันเนาะ ก็จะอยู่ที่ S บวกยังไม่ได้ไต่ โอเค ผมอ่ะไอเกมเนี่ยผมอาจจะเน้นไปทางธงมากกว่านะ เพราะว่ามาโก้ไปสายวิ่งแล้วก็ผมก็ไม่อยากถ่วงทีมด้วย ถ้าเกิดมันจบไวไปหรืออะไรเดี๋ยวผมมีแถมให้แน่นอน เราไปดูกันเลย ไป โอเค ตอนแรกกันอยู่ที่โบราณสถานเซนโดล่านะ ก็ยังไงก็ตามแต่ขอให้มันอย่าเน็ตแดงเลยขอร้องแหละกำลังทำคลิปอยู่เด้อ โอ้โห ยืนงงในดง อี เอ็กซ์ มาว่ะ ก็เราจะเน้นไปทางธงมากกว่าเนาะ ก็ปกติของสายวิ่งนะครับผมเริ่มเกมมานะครับ เรา มุ่งไปธงกลางก่อนเลย ผมจะกด skill สองไปแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ โอเค ทีมเราแสนเจ็ดนะ ว้าว หน่วยข่าวเวลแปดสิบเหรออะครับแปดสิบทีมเขาก็แสนเจ็ดเหมือนกัน ก็ก็น่าจะวัดวัดเชิงวัดใจกันได้อยู่แหละ ฮะ เมื่อกี้มันเห็นแชงเวลร้อยทำไมใส่สองเหรียญนะ เหรียญไม่พร้อมเหรอ เหมือนใส่เหรียญแปลกๆเลยนะ หรือว่ามองผิดวะ มันเห็นเป็นเหรียญคาตาคุริ หรือว่าเขาเน้นลด cooldown skill น่าจะใช่นะ เพราะว่าแชงเนี่ยต้องเน้นลด cooldown skill นะ เพราะว่า ยังไงอ่ะ มันมันมันต้องไอเนี่ย คือว่ามันต้องไอเนี่ย มันต้องกด skill สองได้ตลอดอะสำหรับแชงอะ เฮ้ยมันรู้สึกเหมือนมันกระตุกไหมทุกคน มันจะแทงเราปะเฮ้ยมันไม่ได้แทงเรา สวยดิ อ่าการดู minimap ของสายวิ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมบอกก่อนนะ การดู minimap ของสายวิ่งเป็นสิ่งสำคัญเนาะ เราต้องคอยดู minimap เราจะได้รู้ว่าตรงไหนที่เราสามารถดึงได้ เอ๊บโอ้โห ดอทไม่ทัน ดอทยังไม่มาเมื่อกี้ ไปละจ้า อุ้ย ว้าว อยู่กันเยอะเกิน อุ้ย เอ้า โดนอะไรอ่ะ โดนแชงเหรอ เฮ้ย โอ้โห แชงตีโคตรแรงดอกสองพันเหลือเชื่อปะล่ะ โอเค perfect dodge ได้ แล้วก็เอ้ย โอ้โห แชงเถื่อนจัดเลยอะ โอ้ยโอ้โหโดนเลลี่เล่นอีก ใส่ใส่เราสุดจริงๆนะเนี่ยอือหือ เขา skill skill สองไอ้ skill หนึ่งของมาโก้เนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากเนาะ โอ้เขาใส่เราจนตัวตายเลยว่ะเฮ้ยโหดเกินไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ถ่วงเขาได้เนาะ อ่าโอเคตอนนี้ธงเราเริ่มตาม ถ้าเกิดดูจาก minimap แล้วธงกลางน่าเข้ามากนะครับผม หรือเปล่า มีคนมากันหรือเปล่าเลลี่เหรอ เหมือนเขาจะกันเราอยู่นะ เราจะไม่ไปแล้วกันนะ เราจะไปธง ธงนี้เหรอ อันดอไปแล้ว นั่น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 บึ้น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  บึ้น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 มาดิมาดิ เอ็งเจ้ากับพี่ว่างั้นเถอะ จับธงจับธงโอเค ดึงธงดึงเลือด สวยงาม เรามาหิวให้เราเพื่อนเรามาหิวให้เราเพื่อน เรามาหิวให้แล้ว เรามาหิวให้เราเพื่อนโอเคเราชนไปก่อนเราชนไปก่อน โอเคเราชนไปก่อนเราชนไปก่อน โอเคโอเคเราไปเอาธงดีกว่า ฮึบ ให้เขานัวไปนะเราเป็นสายวิ่งนะเราจะเข้าไปนัวดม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 ไม่ได้เนาะ เราต้องคอยเก็บธงให้ทีมเนาะ โอเคอาคาก็ดึงอยู่เหมือนกันนะ โอเคเซตโต้ใครไม่รู้ทำลายวงไฟ ฮึบ อุ๊ยดอนไม่ทัน แย่แล้ว แย่แล้ว เอื้อ กันธงไว้เพื่อนกันธงไว้กันธงไว้ เราจับธงจนตัวตายเพื่อนเราจับธงจนตัวตายเพื่อนไม่ต้องกลัว โอเคน่าจะชนะนะ อ่าโอเคนี่ก็คือหน้าที่หลักๆของสายวิ่งเนาะก็คือถ้า fight ได้ fight พยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงแต่ถ้าเกิด fight ได้ก็ถ้าเกิดมันจำเป็นต้อง fight เราก็ต้อง fight แต่หน้าที่หลักๆก็คือเราพยายามวิ่งดึงธงแล้วก็พยายามมอง minimap ไว้จะดีกว่า โอเคตาสองเราอยู่กันที่ด่านเดิมซึ่งผมจะบอกว่าอะไรผมจะพูดว่าอะไรนะคือผมจะบอกว่าไอ้ minimap แบบมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเกมนี้อย่างหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดคุณดู minimap เป็นคุณจะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับผม มันจะช่วยให้คุณดูได้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ธงไหนว่างบ้างที่เราสามารถที่จะไปดึงได้ สายวิ่งนี่สำคัญสุดแล้ว minimap อ่ะคือคุณต้องดู minimap เป็นนะ โอเค แสนสี่ว่ะตอนนี้ คิดเป็นลอส โอ้เราไม่ลอสตัวเดียวอ่ะ แสนแปดยึดเคห่างกันสี่หมื่น โอ้โห <laughs> กดเศร้าไปหนึ่งที แต่ทีมเขาไม่มีสายวิ่งนะเราน่าเราน่าจะได้ธงกลางถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด โอเคไปเลย อ่ามาโก้เป็นตัวที่กดตีแล้วเคลื่อนที่ได้นะ โอเค เราจะไปเอาธงกลางก่อนแล้วกัน เราต้องรีบเข้ากลางเพราะว่าทีมเขาไม่มีสายวิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วธงกลางเราจะได้เปรียบ ตรงนั้นเราจะไม่เล่นแล้วกันเราจะให้เพื่อนเราเล่นนะ โอเคให้ไปล้อเล่นไป ส่วนตรงนี้มีใครกันมีคิดกันโอเคมีคิดกันก็ไม่เป็นไรเอ๊บ แล้วก็มาคอยป่วนก่อนได้ครับผมถ้าเกิดธงยังไม่ว่างนะตอนนี้ตอนนี้เราเห็นธงว่างนะธงหนึ่ง เราจะเข้าธงนั้นแต่เหมือนคิดเขาจะมานะ คิดเขาจะมาเติมเกรดหรือว่าเขาจะมาไฟอ่ะ เขาจะเอ้ไม่ใช่คิดนี่ว่า โอ้ยแชงเก่าแชงเก่าแชงเก่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราไปเอาธงได้เลยนะ โอเค อุ๊ย แชงเขาเห็นว่ะแต่ไม่เป็นไร โอเค เราชนได้เราชนได้เราดันเขาออกได้เนาะอุ๊ยอุ๊ยติดสตันด้วยชิบหายแล้ว ชิบหายของจริง เออไอ้ใครเขาเอาตัวนั้นมาเล่นน่ะโอ้โหโคตรภาระเลยจริง กูว่าแล้วทำไมคะแนนทีมกูได้น้อย โอเค อุ๊ยโอ้โหบินไม่ได้ด้วยอ่ะ บินไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห เขาใส่เราสุดจัดเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาผลไม้แล้วกัน อุ้ยเราไปดันเขาอีกไม่เป็นไรเราทงก่อนก็ได้ ผมจะตายก่อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ก่อนจะเก็บธงเสร็จเลือดเหลือสองพันด้วยเออนี่ไงว่าแล้วเชียว ไอ้นั่นมันภาระว่ะไอหัวชมพูอ่ะ ใครวะ ก็เดี๋ยวจบเกมนี้ก็รบกวนดูชื่อมันไว้แล้วกัน นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยว กระทืบมันอ่ะเจอมันที่ไหนก็กระทืบมันที่นั่นอ่ะ อะไรอาคาอะไรอาคา เราไม่อยากเนียกับอาคาวะเราต้องน่าจะต้องไปตรงนี้ ถ้าไปได้ก็ดีนะ ตรงนี้ก๊อตอยู่นะโอ้ยดอยไม่ได้ด้วยอุยก๊อตโคตรแรง อุยก๊อตโคตรแรงเราเสียตายเกิดเลยนะ โอเค โอเคเราใส่ก๊อตได้เอ้าดอยไปไหนแล้วน่ะหลอนเนี่ยก๊อตยิงสวนมาป่าวะ โอเคเรามีจับธงแน่นอยู่เรามีจับธงแน่นอยู่ อุ๊ย โอ้โหทีมเราไม่เอาอะไรกันเลยทำไมเขาทำไมทีมเราไม่เอาธงไม่เอาอะไรกันเลยวะ ไม่เข้าใจว่ะ เล่นเหมือนแบบกะเอามันอะเนาะทีมโอ้ปัญญาอ่อน น่าเบื่ออย่างอย่างนี้น่าเบื่อมากเลยนะ โอเค สำหรับใครไม่น่าเบื่อไหมไม่รู้แต่ผมว่าผมโคตรน่าเบื่อนะอย่างเงี้ยจริงๆเวลาที่เราเล่นแล้วเราแบบพยายามคนเดียวอะ คือว่าเนี่ยผมอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็พยายามวิ่งเก็บธงใช่ปะล่ะ แต่ทีมก็แบบไม่เอาอะไรกันเลยผมเห็นนะบวกกันเดียวแล้วก็ไอ้ด้วยไอ้ ไอโอเค ยู ดับเบิลยู อ่ะกูเจอมึงที่ไหนเนี่ยกูจะหวดมึงเป็นคนแรกเลย ชิบหายภาระเพื่อนสงสารคนที่เหลือชิบหายเลยแบบอีกอีกสองคนแม่งต้องมารับกรรมเพราะไอ้ส้น ขออภัยในคำหยาบด้วยนะคือมึงเก่งนะมึงว่ามึงเก่งนะ เอาสิ แชงมีแชงไม่เล่น เล่นหับ ก็ตาที่สามเราอยู่กับที่ซันไอเชนโดล่าเหมือนเดิมก็คือผมอะ ไม่ได้งุนงิดอะไรหรอกว่าแต่ว่าผมสงสารอีกสองคนในทีมเว้ยคือผมจะแพ้ก็ไม่เป็นไรไงเข้าใจป่ะผมไม่ได้ซีแรงอะไรอยู่แล้วอะ แต่คืออีกสองคนในทีมอะเข้าใจป่ะ แบบบางคนน่ะเขาอาจจะเก็บแรงจริงจังอะคุณทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมแล้วแบบต้องมาเจออะไรแบบนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าผมเองก็เคยเก็บแรงจริงจังเหมือนกันแล้วเจออะไรแบบนี้ผมไม่ไหวจริงว่ะ คือตัวดีๆเขาก็มีเล่นนะแต่เขาไม่เล่นนะแบบผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ เจอแสนเก้าเจอศัตรูสุดแกร่งสองรอบติดเลยอ่ะ อูรุตนี่น่าจะของแน่นน่ะอือหือ ดีนะบูทหนึ่งบูทสองนี่ชิบหายนะ อึดจัดเลยนะ กดไอ้มึงกดยิ้มอะไรอ่ะอุตะเอ็งไหวเหรอน้องเอ้ยแต่อูตะมันก็เบิร์ดแชงเบิร์ดโรเจอร์ได้เหมือนกันนะ ทีมเขาไม่มีวิ่งอีกแล้ว เราน่าจะได้เราน่าจะได้กลาง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด โอเค กลางน่าจะเป็นของเรานะอุตะอย่าขอร้องอย่าเสนอหน้า มึงทำไปทำไมวะอุตะฮะ มึงทำไปเพื่ออะไรอ่ะ กูงงกับมึงว่ะ เขาจะปาดผมหรือเปล่า โอเค <laughs> เรามาคนละชั้นกันในน้องเฮ้บ แล้วก็หันกลับไปสวนแบบดิจิตอลดิจิตอลโดนอุรุตนะเฮ้บ เฮ้ยโดนอะไรสตันวะเฮ้ยอุ้ยแรง นี่ไง อุ้ย ผมโดนอะไรวะ พอพอเลิกบวกเลิกบวกเลิกบวก แต่ทีมตายหมดเลยเหรอเฮ้ยแล้วใครกันธงอะไรเนี้ย รอแทงมาอึ๊บดอได้โอเค แล้วก็สวนสวนกระแส เฮ้ยดออีกทีนึงไม่ติดด้วยชิบหายแล้วโอ้ตายแน่นอนเอ้ผมฟื้นคืนชีพไปยังวะ ก่อนจะตายขอธงก่อนแล้วกัน โอเคโอรุตเขามากันนะ โอเคมีคนถ่วงไว้ให้ เอออย่างนี้ที่ต้องที่ต้องการนะทีมอ่ะ perfect team อ่ะ โอเคบูติดด้วยได้เลือดด้วย โอเค <laughs> รู้กูรู้ไม่ต้องหรอกกูรู้อูรุต เล่นตัวมึงมาก่อนน้องชายพี่ ผมโคตรชอบเลยพวกตีมั่วๆอย่างเงี้ย แม่งโคตรชอบเลยแม่งโคตรชอบเลยมาดิมา มาดิมา มาดิมามาดิมา โอ้ยผมผมโดนอะไรผมโดนอะไรนัว ไปแล้วจ้าขอเลิกก่อนละกัน แหนแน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 น นี่ไง เอาธงเราไปว่ะ เฮ้ยโรเจอร์จะตายปึ๊บ ตูมไปดิ เย็ดเค โอ้โหเมื่อกี้ทีมตายหมดเลย โอ้โหได้กลิ่นความพ่ายแพ้เลยว่ะ โอเคผมจะบินไปเลยนะ กูไม่สนใคร มึงรอเคาน์เตอร์กูเหรอมึงรอเคาน์เตอร์กูเหรอฮะอูรุต กดกดอะไรมึงกดกดอะไรอูรุตกดกดอะไร กดกดอะไรน้องชายพี่ อ่ะน้องชายพี่เน็ตแดงชัวร์เลยอูรุต อูรุตเน็ตแดงเหรออูรุตหืม อูรุตเน็ตแดงเหรอน้อง ฮะ นี่ไงเน็ตแดงๆเหรอฮะเราขอเข้ากลางก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะกันธง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจบแล้ว อุ้ย เสียธงปะเนี่ย เฮ้ยอย่างน้อยโรเจอร์ก็เป็นคนดึงวะมาดิ เออ ไม่ทันด้วย โอเคได้ผลไม้ โอเคชนะสองตา ก็ถือว่าไม่ได้จบเร็วนะเพราะว่าจบหมดเวลาตลอดเลยนะก็โอเคนะสำหรับ อ่า มัลโก้ก็ประมาณนี้นะเล่นแบบจับธงน่าจะมีประโยชน์มากที่สุดแล้วเพราะเป็นสายวิ่ง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากแล้วก็อยากให้ผมรีวิวตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ก็คลิปนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนส่วนคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมไปละบ๊ายบาย